ยัน
สบายดีป้าลุง
พี่น้อง
หนูน้อยสบายดีป้าลุงลูก
สบายดีค่ะ
อืมรอยปลาแดกคือเหม็นแท้
และ
ของแท้นะฮะปลาแดกมาแต่เนื้อพุ่น
อืม
อืม
ปลาแดกน้องยุ้ยเอามาให้
อยู่ใช่
ตัวคอยไทยคลิปเพิ่นอันเปิดน้ำเข้าห้องน้ำมาเด้มาให้เจ้าเบิ่งกันเด้น้อยๆหั่นเด้เพิ่นมัดผมจุกนั่นน่ะผากันเด้
อืม
ชื่อยุ้ยชื่อเพิ่นนะสบายดียามเที่ยงเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยลูกสาวมาหามื้อนี้
อืม
หาข้าวสู่เพิ่นกินเพิ่นน่ะ
เลือกมาก
เมนูเพิ่นบ่อยาก แม่เพิ่นไปดาดซีนให้
จบเลย
ส้มไปสิกินส้มก่อนข้าวเอา
อืม
นี่นะ
มีหนึ่งเฮ็ดตำมักทั่ว
คำเดียว
พอสินกินแล้วสาลายเอิ้นพอสินกินไหม
เฮ้ยจบพอแหละ
กินกันแล้ว
พอแหละกินใหม่
อะไรสิกินไหมกินข้าวได้จังกินเนาะไหม
มันเผ็ดบ่
เผ็ดบ่
ตัวเห็ดเอง
โบมันบไดิเพชร
ตัวได้เห็ดนางฟ้า
ไหนบอก
กินไหมลูก
ขอชิม
หนึ่งเฮ็ดนางฟ้า ต้องขอบบุญขอบคุณป้าแพนหลายๆเด้อป้าแพนเอ้ยเพิ่นซื้อเฮ็ดนางฟ้าน้ำบ่าวดาวบ่าวดาวมาส่งฮอดเฮือนฮอดซาน
โอ้
ขอบใจบ่าวดาวพร้อม ขอบคุณป้าแพนนำขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแม่ลูกขอบคุณป้าแพนเด้อ
โหประเภทนั้นไม่ลอย
คนดูปฏิ
ป้าแพนขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แพง คนเวลาเด็กจ้า
อ่านซื้อเฮ็ดนางฟ้ามาให้แม่หนูน้อยหนึ่งกินป้าแพนเอ้ยกินมื้อคืนนี้มื้อเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงอีกนี่ได้สามคาบเลยนี่ <laughs> คุ้มขนาด
แรงอีก
อ่าแม่เพิ่นกำลังดาดซีนให้ แป๊บหนึ่งอยู่หน่อย จะได้กินลูก
อ้อ
อ้าวประชินเพิ่นมาแล้วพี่น้องบาดนี่
สบายดีพี่น้อง
กินส้ม
มาเด้อกินส้มพี่น้องคักอีหลี
เกี่ยวคักอยู่แต่มังม่วง
แม่แต่
อือ
กินเอาไว้
มะม่วงมันจะขมมันยังน้อยเนาะ
มอง
มะม่วงมอตะวันกับเมียเอามาแต่นาวะบ่หรือเราเอามาแต่ไสบ่
เพราะว่าห้องยามันใหญ่แล้ว
เออ
เอาก็มาเอา
เฮ้ย
ถ้าอยู่ตัวอยู่หน้าแล้วนะ
พอแล้วไป
โด
เออ
ดกอยู่เหรอวะ
ดกอยู่บ่
อืม
บัดห้องเบาบ่ไล่บ่ดกปีนี้บ่าว
เออ
บ่ดกปีนี้หักมีอยู่มายองชองแชง
ห้องพ่อใหญ่นั้นมันเป็นอยู่เลยเหมือนมันหล่นมาติหมา
มันหล่นมันแล้วจักว่าตัวใดพวกมันถูกลมหลายเนี่ยมันหล่นหัวเนาะ
แม่น
อันนั้นมันอยู่กับป่าๆเนาะมันอยู่กับกลางป่ามัน
เออ ลมบ่ถึกมัน
หนักละ
บ่หล่นแต่ของพ่อใหญ่ยังตอนน่ะตอนเป็นน่ะเห็นลายหมาอยู่เดี๋ยวนี้ยังเหลือ2-3หมาก
อ่าลม
ลมพัดแรง
ลมพัดเนาะ
มันบ่ดกปีนี้
อือมันหล่นหมด
อยากกินข้าว
เออ
แป๊บนึงลูกแม่ยังดาดชิ้น
เอาแม่
เออเฮ็ดกินบ่
เพิ่นเฮ็ดกินแม่เพิ่นเฮ็ดกินให้
แม่ให้กินให้ไปกินโอ้ยคือว่าได้ดีใจนะเพิ่นยังมาแฮง
แม่
บ่ได้ดีใจ
ก็บ่กินข้าวซะบ่กินกินก็บ่กิน
อา
อืมกินแล้วกินก่อนเหรอ
อ่า
บอกไปแล้ว
เราไม่ได้กิน
ก็กิน
เจ้าไม่ได้กิน
มันกินได้อย่างเดียว
ข้อยก็เดียวเจ้าเว้าลิ้นข้อยกำลังกินข้าวตอนเจ้าอันส่งข้อความเสียงมานะ
มามันกับเขากินมังโม่
อืม
แล้วก็กินสลัด
อืม
กินมังโม่สองรอบ
เพิ่นว่าเสี่ยวมาอีกแล้วพู้เสี่ยวเพิ่นน่ะขี่รถไฟฟ้าพู้น
อืมเพิ่นว่าอืมเพิ่นให้แค่ชื่อรถไฟฟ้ามาฝากบ่
หมอต่อหมอที่อยู่ปักซองเขาว่าเดี๋ยวนี้สิเอาหยังเอารถไฟฟ้าตัวเจ้าจองเมื่อวานนี้บ่คันอยู่เลยฮะ
คันหนาวแล้วตุ่มจะขึ้นแล้วเนาะ
วานนี้ก็ขึ้นมาแต่เพิ่ง
น้องน้อยเอ้ย
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้กินยากินหยังเลย
มากินยาได้
อืม
เออให้มันเซาเอง
บ่มีการถ่าย
บ่มีท่าบ่มีกินอีก
เออ
อ่า
ปาดโธ่
จักหน่อยมันสิ
ยาม
เออจักหน่อยมันสิดื้อยาโพด
มันเกินเลยเนาะ
อืม
เออ
กินยามาตั้งแต่น้อยๆโอ้ใช่เลย
กินน้ำก่อน
มาแว ว
โอ้โฮ น่าอร่อยมาก
อืม
หาอร่อยยังมากินกันเลย
พักกับใส่น้อยเนาะ
บ่ข้อยกินอิ่มแล้ว
แม่เพิ่นเฮ็ดกินให้ลูกสาว ดาดซีนพี่น้องแน่ กินแล้วแม่สาว
อืม
เนี่ย
กินป่นกระปู
ดาดซีนดาดซีนดาดซีน
โอ้ยเขาก็สิเบิดเลยยิ้มอยู่บ่
นี่
บ่สิเว้า
กินของไปจำเลย
บ้า
จะทำแบบ
กินให้อิ่มนะลูก
สิบห้า
สิบคำ
ป้าโทษจะกินปลาไปอยู่
เบิ่งขอยเบิ่ง กินให้ก็กินแล้วแล้วข่อย
สิบแปดคำ
เอาบ่กินบ่เลย
มาได้ไหมครับบ่าว
บ่กินแล้วเด้อ
กินกันยังกับเจ้าอยู่บ้านนะ
อ้าวบ่กินบ่บ่ กินแม่สิจำให้
ปีก ปีกมันก่อน
กินซีน
ปิ้งลิ้นหมูอยู่
อืม
พระโคพระวินกับบ่ใช่บ่ล่ะ
ให้เราไปใช้อันไม่ใหญ่
ยังไงไปอันบอนบุญเขาแล้วเปล่าไปห่อกระต้มเมื่อคืนไปเบิ่งลำเรื่องเมื่อคืน
เออบุ
จำเรื่องซะอีก
เออ
เด้บุญอันที่เจ้าไก่มาเด้น้ำเทิงนี่นะเข้มวัดนี่เด้
โอ้ยนี่
นี่
อันยังบ่เห็นติ
เออ
มันนำเรื่องอิหยังอะ
เมื่อคืนนี่มอมเรื่องนะเมื่อคืนเด้
เออ แล้วมื้อนี้ไปห่อข้าวต้มอย่างนี้
เออวันนี้ไปห่อกระต้มยังบ่ได้นอนเลยแล้วก็ได้ออกงานเมื่อคืนนี่ก็เจ้าของแจ้งจะได้มาเพิ่นก็ได้ควัน
เอ อ อื
ฝุ่น
ม
เออมื้อแรงซะแป้งบ่
แรงสะแป้งนี่มันแรงนี่
เจ้าบ่ไปบ่ร้อย
จะไปบ่ลูกไปขอจะพาไปซื้อ
อืม
ขนม
นั่นแหละ
แล้วว่าอยากใช้ไหมใช่ไหม
อืม
ที่ทางเหรอ
น่ะเสียงเสียงเขาน่ะ
คอยมักเป็นคนใหญ่ๆ
โอ้ยก็ใหญ่แค่นี้น่ะ
โอ้ย
อืม
กายเชียใหญ่
เออบุญใหญ่ได้เนี่ยบุญนั่งปืน
เชื้อผ้าก็เต็มอยู่ของขายก็เต็ม
อยากไป
ไป
ไปบุญเงินหิน
ไปกินซีนเพื่อนเพื่อนไอ้นิ่ม
กว่าหอดบุญหินอีก มีหอมองกินอีกเนาะ
มาเลยอย่าไปเรียกเบิ่งอย่าไปเรียกเบิ่ง
ว่ามื้อนี้เด้เพิ่นมา
อืม
รออย่าเลี้ยวเบิ่งอย่าเลี้ยวเบิ่งบอกประดับเนาะมื้อนี้เนาะว่านนี่นะวะ
อืม
บ่ โอ้ยเสียงแก่เลย
ใหญ่กว่าบุญเฮินหินอีกบ่เลยลอย
ว่าแม่น มันเสียงอัน
ตู่บ่มีตีนบ่มีตังตู่บ่มี
โอ้จะมันเสียงในใดเลยนะกินกินกินเกี่ยวกับจ้ำ
อืม
ตามเดียวเลยร้อยมือบ่จิตเลยนะมือบ่จิตเตะ
อ๋อเอาไปโอเค
โอ้ยหมูก็บ่ได้เตะเด้อ
ยอมโลดยามหนาวนะครับซีมยังบริท่านะ
ไม่เลย
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
แกะ
เตะคือน้ำประดำแล้วคือนั่ง
ท้องยังหรอก
ตั้งไว้รถนะ
นั่งกินอันนั่งกินอันสมกระทันนั่งกินไปกินมาพอประดำหนาจะคือเตะ
คืออะไรอิหยัง
เออบ่
บ่เจ้ากินอิหยังวานเนี่ยคือว่าอันแขกบ่ได้รับเชิญมานะฮะ
เนี่ยกินบ่ง่วงหมดแล้ว
ง่วงกินมะม่วงอร่อย
เออไปเบิ่งในกล่องพนาข้าวเนาะว่ะมันต้องยิงพนาเตะ
หลานสาวกันแล้ว
ว่าบ่
อาตี้เมื่อแล้วอาตี้เมื่ออยู่บ่มื้อนี้ฮะ
ก็หมูกูมึงมาแล้ว
วานนี่เพิ่นมาแปลงใดซะข่อยได้วานนี่เพิ่นมาแปลงใดให้พ่อทาได้พ่อเพิ่น
ได้แล้วบ่ลุง
ได้แล้ว
เฮ็ดเองบ่
เออบอกใครแล้วมาแปลงซอย
เอ่อ
เรียบร้อยไปซื้อขอต่อซื้ออันนั้นมา
มันอยู่บ่คำดอกอันนี้ก็มันก็จะไป
กินเนาะ
มันจะหายไปทางนอก
อืมบ่อยากอยู่บนเก่าเนาะ
แซ่บบ่ล่ะ
มันสิอยากไป
หอมกินได้เหรอ
ตีน้อยก็ได้
ต้องหอมไปกินอยู่งานบุญเด้อ
มันบุญนะ
โอ้ก็ไปกินหม้องใหม่แล้วเฮือนยาบ่ได้อึดมันสิออกไปกิน
แล้วก็บ่ไปบ้านยาเจ้าคือว่าบ้านยาลาย
อืมหญ้าหลายอยู่ดอกเอาพูดก็ได้
อืม
สองสามสี่หญ้าแล้ว
แล้วก็ว่ามากินในที่เฮ้ยหากะยาลายเฮีย
เออก็ไปแล้วแหล้ว
เอาพี่น้องเบิดบ้านค่ะมันต้องพือ
เออก็หมดบ้านนั่นแหละไปโลดเจ้าน่ะ
อืมสิบ่
บอกว่าเป็นลูกไผ่อีนายทองมานั่นไปโลด
เอ้าบ่
เออแล้วก็อีตาสิงไปโลดไป
ก็สิว่าได้บัดนี้ว่ามึงมาที่ไส
เอาไว้มาได้เขาก็ให้
สิงใช้สิว่าได้เนาะ
ให้กิน
อืมได้กินอยู่ดอกสองมื้อสองคืนพอหลายอยู่ดอกพี่น้องพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านบ้านตะปอ
เอาเป็นตอนได้บ่
เอาเป็นตอนเนาะ
เอาเป็นตอนมันก็สิมีแต่กระดูกนั่นแหล้ว
เหลือตอนสี่
ไปเฮือนไอ้นิ่มมันก็ได้กินแล้วไอ้นิ่มมันก็
ได้บ่ลง
คลองหาเจ้าอยู่บ่จักไอ้นิ่ม
ไปได้ไหมลูก
แต่ชื่ออยู่ไอ้นิ่มนะเล่นในกกข้อเด้แคมเฮือนไอ้เจนนะเด้ไอ้นิ่มแขวว่องอะเด้ในน้องไอ้น้องบักใหญ่นี่
บ่ลอยโซลาร์เซลล์ก็ได้นะกังเว้นบ่รุ่ง
เออกลางเว้น
อยู่อยู่ไส
เด้
อิหยังลุง
กลางคืนอย่าไปเปิดนะบ่หุ่ง
ไทย
อะ
ก็ปิดเมนตี้มันก็มีหม่องปิด
ปิดไปคืนกลางคืนจะไปเปิดนะบ่หุ่ง
เออ
มาตอนกลางเว้นหับแซงอยู่บ่อน
เขาใช้ระบบใหม่บ่
มันก็รูปได้ในนี้เนาะกลางเว้น
เออ นี่ยังกลางเว้นนี่ไปเปิดในห้องเดี๋ยวนี้นะหรือว่าหรือว่าค่ำๆแล้วเปิดไปดู
เออ
เปิดแชร์ไปโลดเถื่อมันอยากให้อันน่ะ
บ่กลางคืนจะเปิดแล้วบ่หุ่งบ่
อืมบ่ไปจากเบิดแสงแล้วเขาเปิดปลาไปโลด บ่ฮู้อ้าวข้อยว่า
แทนที่เขาสิเปิด เปิดกลางคืนตัวเปิดเปิดกลางเว้นบ่
อา เออ
ตัวปฐมกลางเว้น
ตัวมาฮู้เว้นมันได้สิเห็นอิหยังวะหัวกันนี่ร้อยเบิ่งข้อยสิเปิดโซลาร์เซลล์ข้อยก่อนเพิ่นว่า
ไม่ใช่สุลาเซียว
โซลาร์เซลล์บ่หรือไฟฟ้า
เออไปเบิ่งดู
ใช้โซลาร์เซลล์แหล้วเนาะบ่าว
ก็ปิดไว้
มันมีหม่องปิดบ่
มันเปิดกับปิด
ข้อยบ่ฮู้
เอ้ย
ก็
อ้าว
สุลาเซียวมาจะใช่ปะเนี่ย
มีแหละ
อันนี้ป้า
ป้าฝากมาให้
มันเป็นแบบใด
มันอยู่ในใช่
นี่รีโมทบ่
เออ
บ่มีมันแบบน้อยบ่มีรีโมต
อืม
แล้วกลางคืนบ่ได้มีหยัง
โอ้ยมันก็มีนั่นแหละจะเปิด
ต้องเปิดป้าไว้ข้อยว่าลองเบิ่ง
บ่กลางคืนน่ะบ่ได้บ่
อื้อ
มันขึ้นประดับ
ไปหม้อยอยู่
ไอ้โอ้ยเย็น
หัวกันจนเมื่อยเมื่อคืนนี่
วันนี้มันหับแจ้งแล้วมันได้เลย
อือกลางคืนแล้วมันบ่ได้รับแสงเด้
โอ้ย
เนาะก็แนะนำมันก็สิชื่อแม่นยัง
มันก็ คือว่าแล้วห้องกระเจ้าใส่อยู่เมืองนอกมันต่างกันเนาะ
เออเนาะจักว่าแม่นบ่จัก
กระเจ้าใส่กลาง กระเจ้าผัน
มันคนละเวลา
กลางเว้นเฮาอันกลางคืนกระเจ้าเนาะเฮ้ย
มันคนละเวลาเขาตั้งใช้เวลานั่นนี่เนาะ
กินอิ่มแล้ว กินอิ่มกินอิ่มเพิ่นเอาน้ำ
มันต่างกันดิ
อืมแซ่บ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 
แต่คือบ้านเฮานี่มันก็เฮาปิดไว้แล้วก็กลางคืนมันก็กระหุ่ง
มื้อนี้เราก็สิมานอนน้ำพอดามื้อนี้ก็ได้นะเอา
เอามื้ออื่นก็บ่ได้เข้าโรงเรียน
เขาสิพาไปบุญมื้อแลงซะแป้งบันเทิงนะ
ให้วันที่หาสิมานอนเนาะ
อืม
สามสิบ
ก็มื้อนี้แล้ววันที่ห้า
ที่บอกสไลเดอร์เออมื้อนี้วันที่ห้ามื้อนี้วันที่ห้ามื้อนี้
แม่แม่ อืมวันที่สิบหก
อ่ะอันนี้อันนี้การขายไม่ได้เป็นอย่างตาเขียว
ไปเด้อเอ้ามาแต่โรงเรียนบ่กินข้าวเพิ่นว่าได้กินข้าวสิมาหาพ่อหาแม่สิมากินน้ำพ่อน้ำแม่
ดีใจ
โอ้ยดีใจบ่อืมเอาไว้ฉันไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบางฝ่ายสุขสุขคนสุหมองสุบอล
เพราะนั่นนี่แหละ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดี